คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ อะไรที่ยังคงรู้สึก ค้างคา ในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเรา อ่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ อันนี้เคสที่ ห่างเหินกันไปแล้วเนาะ ถ้าว่าค้างคาก็ต้อง ไม่ได้ไม่ได้มีบทบาท มากนักในชีวิตณตอนนี้ ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเคสที่ยังอยู่ ในความสัมพันธ์ อันนี้อาจจะไม่ใช่ เรื่องราวของคุณก็ได้นะ อะไรที่ยังคงรู้สึก ค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของของเรา อาจจะเป็นเคสที่ความสัมพันธ์สะดุดก็ได้นะ ไม่อาจจะยังไม่ได้ห่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้เช่นกันค่ะ ดูได้นะคะ เอ่อ ที่ยังค้างคาก็คือ คุณอบอุ่นน่ะ คุณเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นของเขา เอาจริงๆอาจจะ ไม่เหมือนความสัมพันธ์ก่อนหน้า หรือคนก่อนหน้าที่เขาเจอเลยด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ทำไม เขากลับ ไม่เห็นคุณค่า ของบ้านหลังนี้ ที่แสนอบอุ่นนี้ ทำไมเขาอาจจะรู้สึกว่า เหมือนได้รับจนชิน แล้วลืมให้ความสำคัญ เหมือนเป็นฟีลนี้ค่ะ เวลาที่เรามีบ้าน มีครอบครัวเนาะ นานๆเราก็อาจจะโทรกลับบ้านใช่ไหม เพราะเรารู้ว่าเขาไม่ไปไหน แต่บางทีหลงลืม อันนี้ก็เหมือนกัน ทำไมเขาหลงลืมให้ความสำคัญล่ะ มันก็ยังรู้สึกค้างใจอะค่ะ ทำไมนะวันนั้นเขาไม่ดูแลบ้านหลังนี้ คนที่แสนอบอุ่นคนนี้ให้ดีล่ะ วันนั้นใครบางคน อาจจะค่อนข้างลังเลด้วยค่ะ อาจจะยังมีความสุข ในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า จนลืมไปว่าจริงๆอ่ะมีคนอยู่ข้างกายนะ ที่เป็นกำลังใจเป็นความอบอุ่นนี้ support ตรงนี้แต่ลืม นะคะ แล้วก็ไม่ได้เดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ มุ่งไปหาสิ่งอื่นซะงั้น อย่างเงี้ย ที่ยังค้างคาเพราะว่าทำไมวันนั้น ทำไมฉันถึงไม่ทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ ทำไมไม่เลือกที่จะเดินไปกับเธอล่ะ นะคะ อะไรที่ยังคงรู้สึกค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเรา ทำไมฉันปล่อยให้เธอต้องเหงา วันนั้นคุณอาจจะคบกัน เป็นคนคุยเป็นคนรักเป็นแฟน แต่คุณอาจจะมีเขา ก็เหมือนไม่มี บางคนตอนนั้นคุณก็คง ลืมไป งงตัวเองด้วยซ้ำว่าตกลงนี่ นี่ฉันมีแฟนเหรอ หรือฉันมีเธอเหรอ หรือจริงๆฉันไม่มีเนี่ย หรือจริงๆฉันอยู่คนเดียว เพราะคุณโดนปล่อยให้อยู่ตามลำพังคนเดียว คือมีเขาหรือไม่มีตอนนั้นไม่ต่างกันนะคะ ที่ค้างคาก็คงจะแบบว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะปล่อยให้คุณเหงาขนาดนี้ หรืออยู่ตามลำพังอย่างนี้ล่ะ และณวันนี้ใครบางคนตอนนี้เขาอาจจะเหงาก็ได้ หรืออาจจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ได้นะ แต่แต่เววาในใจนะคะ ไร้คนที่จะเข้าถึงใจก็ไม่ได้เช่นกันค่ะนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าใจแล้วว่า การที่ขาดใครสักคนหนึ่งที่ที่เหมือนเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นใจอ่ะ มันเหงาขนาดไหน มันหันไปแล้วมันไม่มีใครที่เป็นที่พักพิงใจ อืม อะไรที่ยังคงรู้สึกค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเรา บางคน เขาอาจจะทำให้คุณแตกสลาย โดยไม่มีชิ้นดี อาจจะทำให้ใจของคุณพัง ทลาย บางคนคุณอาจจะเสียน้ำตามาเพราะเขาเยอะมากเหมือนกันนะ ความเสียใจตรงนั้นที่คุณอาจจะได้รับอะค่ะ มันมันค้างใจ คืออาจจะเป็นความรู้สึกผิด ที่เขาไม่ถนอมคุณ รู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณต้องแตกสลาย ร้าวรานนะคะ อะไรที่ยังคงค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเรา ทำไมตอนนั้นเขาไม่คิดที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์ ไม่ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา ทำไมเขายังอาจเขาอาจจะวิ่งตามหาอะไรหลายๆอย่างตอนนั้น ที่เขาวาดหวังหรือฝันไว้ แต่ในสิ่งที่เขาวาดหวังหรือฝันไว้ ในจินตนาการที่วางไว้อะ ณ วันนั้นอาจจะไม่มีคุณหรืออาจจะมีคุณก็ได้ แต่คุณอาจจะเป็นส่วนเล็กๆอะตอนนั้นน่ะ แล้วเขาก็ไปให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นที่มันยังมาไม่ถึง แต่ลืมไปว่าความเป็นจริงที่คุณอยู่ข้างๆเนี่ย ลืมเห็นคุณค่าหรือให้ความสำคัญนะคะ จนวันนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้ว ก็เป็นได้เนาะ บางคนณวันนั้นก็อาจจะดื้อด้าน ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำไปค่ะว่าเขาต้องมีคุณหรือคุณสำคัญกับเขา สิ่งที่ค้างคาคือทำไมเขาดื้อด้านไม่ไม่ยอมไม่ไม่ยอมรับหัวเสียงของใจตัวเองหรือหัวใจตัวเองแบบว่าจริงๆเราต้องการคนคนนี้หมายถึงคุณนะคะมากขนาดไหนนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือทำไมเขาจะต้องทำให้คุณต้องแบกรับความทุกข์ความเศร้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่ที่คุณอาจจะเจอนะในช่วงเวลานั้นนะคะนะคะ ตรงนั้นไม่รู้นะบางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเจอสิ่งที่ทรมานจนใจแทบสลายเหมือนกัน คุณก็คุณก็เก็บมันไว้ คุณก็จนมันจนที่สุดคุณทนไม่ไหวเนาะคุณถึงเลือกที่จะ ออกมา หรือเลือกที่จะไม่ไปต่อ จนกลายมาเป็น เป็นอดีตไปจนต้องมาค้างคาในใจของเขานะคะ อะไรที่ยังคงรู้สึกค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเรา ณ วันนั้นเขาอาจจะโดนสิ่งเร้าหรือสิ่งเย้ายวนที่มันชักจูงเขาไป อาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้ค่ะ หรือความสนุกในการใช้ชีวิตที่จนลืมไปว่า เฮ้ย บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จับต้องได้ แต่หลงไปกับภาพมายา นะคะ เขาอาจจะโดนอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดเขา เย้ายวน จนบางทีอาจจะเดินเส้นทางผิด ในความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่ยังคง อะไรที่ยังคงรู้สึกค้างคาในใจเขา เกี่ยวกับเรื่องของเรา ทำไมนะวันนั้น เวลาเวลาที่แม่หมออ่านเนี่ยค่ะ แล้วบางทีอาจจะไม่ได้มองก็อาจจะมองนู่นนี่นั่นไม่ต้องงงนะ บางทีมันอาจจะเป็นการที่ เมสเซจ ที่กำลังจะเข้ามาหรืออะไร เมสเซจ ที่กำลังจะพูดออกมานะคะ อะไรที่ยังคงรู้สึกค้างคาในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของเราก็คือว่า ทำไมณวันนั้น เขาถึงมองไม่เห็นว่าจริงๆอ่ะ การมีอยู่ของคุณน่ะ มันจำเป็นกับชีวิตเขาขนาดไหน ทำไมเขาถึงไม่เห็นถึงความสำคัญ หรือไม่เห็นถึงความทุ่มเท อะไรที่คุณพยายามทำให้เขา ณ วันนั้นคุณอาจจะพยายามทำอะไรดีให้เขาเยอะ เยอะมาก แต่บางคนได้รับจนชิน ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อาจจะคิดว่า ด้วยความชินน่ะ เลยมองไม่เห็นสิ่งที่สำคัญ เออ บางคนก็มารู้มาสายแล้วค้างคา แก้ตัวทันไหม ขอโทษทันไหม อะไรทันไหม นี่ไงบ้าน ทำไมไม่ มันบ้านเหมือนใบแรกค่ะ ทำไมไม่ ไม่เห็นความสำคัญของคนที่แสนอบอุ่นเป็นเหมือนบ้าน เป็นที่พักพิงใจคนนี้ล่ะ นะคะ และทำไมนะวันนั้นเขาถึงไม่ให้เกียรติในความรู้สึกคุณ ทั้งที่จริงๆคุณอาจจะให้เกียรติเขามากๆเลยนะ เออ เนาะ I know you still love me อ่ะยังกล้า เขาบอกว่าเขารู้ว่าคุณยังรักเขา คุณอาจจะรักก็ได้ค่ะ แต่บางคนคุณก็อาจจะไม่ได้อยากจะกลับไปแล้วหรือเปล่านะคะ Please don't be so cold to me เขาบอกว่าอย่าเย็นชากับฉันนักเลยข้าจะเย็นชากับคุณนะ ตอนนี้คุณก็อาจจะไม่ได้เย็นชาหรอก คุณก็แค่ใช้ชีวิตของตัวเองไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ มันทำให้เขาคิดถึงความอบอุ่น เขาไม่ได้อยากได้รับความเย็นชาจากคุณนะคะ ก็ถ้าตอนนี้ใครจะค้างคาก็ค้างคาไป ถ้าคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณอยู่แล้ว คุณก็เลือกค่ะนะคะ เลือกชีวิตของตัวเองได้ที่สิ่งที่คุณมีความสุขเองได้นะคะ